ดราม่าไม่จบ ทนายพัฒน์ถึง อีกี้ ลามไปถึงมนตรีคอมเมนต์สนั่นพร้อมลุยต่อเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดหลังจากเกิดกระแสข่าวเกี่ยวกับอีกี้ ซึ่งเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลอยู่แล้ว ก็กลับมามีประเด็นขึ้นมาใหม่อีกครั้ง หลายคนยังคงสงสัยว่าอีกี้กับคุณเกริกเป็นคนเดียวกันหรือไม่ เนื่องจากก่อนหน้านี้คุณมนตรี ซึ่งถูก คุณแพรวพราวแสงทอง ออกมาแขวนและ ฟ้องร้องทำให้เกิดความสงสัยและความสนใจต่อเนื่องในสังคมออนไลน์ และล่าสุดทนายพัฒน์ก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า อีกี้เป็นใคร ผมไม่ทราบครับ ผมเป็นทนายให้คุณมนตรีคนน่ารัก แฮชแท็กเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดก็ยังเป็นเช่นเดิมมนตรีไม่ใช่กี้จบนะ ทนายพัฒน์ยังคงดูแลคดีความของคุณมนตรีอย่างต่อเนื่อง โดยยังไม่มีการสรุปหรือยุติใดๆในขณะนี้ เรามาติดตามความคิดเห็นจากชาวโซเชียลกันดีกว่าว่าจะมีคอมเมนต์แบบไหนรอเราอยู่บ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ยังตามประเด็นนี้อยู่นะคะประเด็นที่เอา คุณมนตรีมาแขวนแล้วบอกเป็นกี้ อยากรู้จะจบยังไงค่ะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ใช่ค่ะไม่รู้แน่ๆ คนที่รู้คือคนที่โอนเงินให้อีกี้และมีชื่อผู้รับลูกผู้ชายแบบทนายไม่คิดจะยืมมือ อวตารเหยียบย่ำซ้ำเติมผู้หญิงคนหนึ่งหรอกค่ะ ถ้ารู้คงห้ามแล้วไม่ทำเฉยแน่ๆ เอาพอพอ ไปด่าไปแขวนหลายเดือนเพราะทนายมีหน้าที่ทำตามกม.ทำอะไรตรงไปตรงมาอยู่แล้ว ว่าความตามความจริงผิดถูกตามหลักฐานอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมา ใช่ค่ะบางคนอาจจะหลงประเด็นอยู่เรื่องก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเขาแล้วจะกราบขอโทษมนตรีเมื่อไหร่ รอดูอยู่ค่ะ เอ็นดูมนตรี คอมเมนต์ถัดไป ทนายก็อยากเป็นดาราอยู่เนอะจะลูกความแต่ละคนดังๆทั้งนั้น และอีกคอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่า แยกให้ออกระหว่างมนตรีกับกี้นะหนู เดี๋ยวน่าจะแตกเอา เรื่องนี้สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และ เป็นสื่อกลางที่บอกกล่าวความคิดเห็นของคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี และขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ